บ้านเดี่ยวขอนแก่นหน้ามอภาคซอยกังวาน4แปลงมุมทำเลเยี่ยมวันนี้เรามาแนะนำบ้านเดี่ยวที่ขอนแก่นนะครับอยู่ในทำเลหน้ามอภาคซอยกังวาน4บ้านเป็ดเป็นบ้านเดี่ยวขนาด70 ตารางวาแปลงหัวมุมนะครับบ้าน1ชั้น เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมด้านในกันนะครับ ท่านที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวในตัวเมืองขอนแก่นนะครับบ้านหลังนี้อยู่ในทำเลที่ใกล้ตลาดต้นตาลบึงหนองโคตรหน้ามอภาคและตลาดแถวบ้านกอกนะครับ แวดล้อมไปด้วยหอพักนะครับสำหรับนักศึกษาห้องเช่าร้านอาหาร ใครที่มองหาบ้านไว้สำหรับการลงทุนนะครับไม่ว่าจะทำเป็นบ้านเช่าหรือหอพักทำเลนี้ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับในส่วนของตัวบ้านนั้นก็เป็นบ้านไม้1ชั้นนะครับก็ต้องมีการรีโนเวทกันเล็กน้อยแต่บอกเลยนะครับว่าทำเลในเมืองขอนแก่นราคานี้ค่อนข้างหายากมากทีเดียวและที่สำคัญซอยนี้นะครับสามารถทะลุไปออกถนนเหล่านาดีได้อีกต่างหากนะครับ พิเศษโปรโมชั่นเรามีฟรีดอกเบี้ยให้นานถึง12 เดือน เสนอขายเพียง 1,590,000 บาทเท่านั้น